มาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง เรื่องราวสำคัญมากคุณผู้ชมครับ เรื่องของสินค้าเกษตรนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ส่งออกไปสู่ตลาดโลก มาเรื่องของสายหวาน ถ้าสายหวานนี่ก็ต้องมีทั้งอ้อย ทั้งน้ำตาล
อ้อย ใช่ค่ะ
ล่าสุดครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีด้วยนะฮะล่าสุดครม.เคาะราคาทั้งราคาอ้อย และก็ราคาน้ำตาลขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยล่าสุดคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และรวมถึงผลตอบแทนการผลิตจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรายเขต เก้า เขต โดยมีอัตราเฉลี่ยดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะคะ อัตราอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บาทค่ะ ต่อต่อตันนะคะ ที่ระดับคุณภาพความหวานอยู่ที่ สิบ ซี ซี เอส นั่นเองค่ะ และข้อสองนะคะ อัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ แปดสิบสี่จุดสองห้า บาทต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส ค่ะ และข้อสามนะคะ ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายเท่ากับ หกร้อยหนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทต่อตันอ้อยนั่นเองค่ะพี่บ๊อบ
ใช่ นี่คือราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะฮะ ซึ่งสำหรับการคำนวณราคาอ้อยที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ย ก็จะต้องมีการชดเชยพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรง โดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็เตรียมที่จะหามาตรการในการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตอ้อยในเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ต่ำกว่าเขตอื่น พร้อมทั้งยังมีการเดินหน้าคุณผู้ชมครับ เพื่อยกระดับมาตรการในการลดการเผาอ้อยเรื่องนี้สำคัญ ลดการเผาอ้อยแล้วก็ยังมีมาตรการในการดำเนินการทางกฎหมายนะครับ เพื่อป้องกันการลักลอบการเผาอ้อยอย่างเคร่งครัดอีกด้วยนะครับ นี่คือมาตรการสำคัญที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเอง
ใช่ ก็มีการรับซื้อซากอ้อยด้วยนะ อย่างที่บอกว่าลดการเผา
อืม
เพราะตอนนี้อย่างที่บอกเลยเข้าเข้าช่วงฤดูฝุ่นแล้ว อะไรที่ลดได้ก็ต้องลด ก็อย่างที่บอกว่ามีการรับซื้อซากอ้อยด้วย เพิ่มเติมจะได้ไม่ต้องเผากันอีก
อืม
และได้เงินด้วย
ใช่นะครับ ได้เงินด้วยแล้วก็ฝากถึงพี่น้องด้วยนะครับ ที่เป็นพี่น้องชาวไร่อ้อยด้วย ก็เรียกว่าชื่นใจกับสิ่งที่รัฐบาลมอบให้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของราคาทั้งราคาอ้อย ราคาน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายที่นำมาฝากกับพี่น้องวันนี้นะครับ